ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแซง สังกัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สอง ตำบลหนองควายโซ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี อำเภอหนองแซง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกจากจังหวัดสระบุรี มีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ไร่ มีพื้นที่การเกษตร สามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ ไร่ มีพื้นที่ปลูกข้าว สามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ไม้ผล หนึ่งพันหกสิบ ไร่ ปาล์มน้ำมัน เก้าสิบสี่ ไร่ พืชผัก สามสิบเก้า ไร่ ไม้ยืนต้น ห้าสิบห้า ไร่ มีมะม่วงมันหนองแซงรวม หกสิบ ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็นสองส่วนได้แก่ หนึ่ง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หกสิบเก้า หมู่บ้าน สอง การบริหารราชการท้องถิ่น แบ่งออกเป็น หนึ่ง เทศบาล ห้า องค์กรบริหารส่วนตำบล จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแซง มีภารกิจและอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ครอบครัวเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน การส่งเสริมและพัฒนาการเพิ่มศักยภาพการแปรรูป การเพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตร การพัฒนาคุณภาพสินค้า การจัดการสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ ตลอดจนถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร และการให้บริการทางการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยได้ดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ว่า เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีรายได้ที่มั่นคง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์กร พัฒนาระบบการทำงาน และการให้บริการเกษตรกร ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล มุ่งสู่การเป็นดิจิทัล ดี โอ เอ อี เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผลการดำเนินงานตามภารกิจภายใต้กลยุทธ์ของแผนการปฏิบัติราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ แผนงานพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานของเกษตรหมู่บ้าน แผนยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า ยกระดับการผลิตคุณภาพสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน จี เอ พี ประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานของคณะกรรมการเครือข่ายสปกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ ยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน จากระดับปานกลางเป็นระดับดี การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day การพัฒนาศักยภาพสปกและศูนย์เครือข่าย เสริมสร้างพัฒนาเกษตรกรผู้นำ ขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน พัฒนาศักยภาพการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน พัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer เสริมสร้างและพัฒนากลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแซงยังคงปฏิบัติงานภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทั้งทางอำเภอและจังหวัด เพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในพื้นที่ให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ ทักษะด้านการเกษตร และเป็นการอนุรักษ์ให้การเกษตรกรรมยังคงอยู่ ส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ มีกินมีใช้ อย่างมั่นคงและยั่งยืน